Z เก้าร้อย ครับ SE จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า รถใช้มือเดียวคันนี้ของแต่งจัดเต็มทั้งคันเลขไมล์เท่าไหร่มาชมกันครับมาฮะเลขไมล์คันนี้วิ่งมาครับ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์ครับสวยใสนะครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนนะฮะมาครับหัวโช้คสวยนะครับมีรอยขันเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับคันนี้ได้แฮนด์แต่งนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสอนต่างๆเนี่ยคันนี้ไม่มีละลานะครับปลอกแฮนด์เดิมกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกนะครับคันนี้เป็นของแต่งปรับประดับได้นะฮะฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่งจากโมทีฟนะฮะคันนี้ได้กันสะบัดครับจาก Hyperpro อาร์ เอส ซี ครับพร้อมกับขายึดแบบตรงรุ่นนะฮะนี่ครับ ชุดครอบ ชุ <coughs> ดครอบถังมันด้านหน้าครับเป็นคาร์บอนแท้กุญแจชิปคันนี้ให้มาครบสองดอกฝาถังสวยครับมีรอยมาเล็กน้อยตามการใช้งานคันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะชุดครอบถังแต่งเป็นคาร์บอนแท้ตัวถังต้องบอกว่าไม่มีบุบลักยิ้มครับมีนี่ครับยางกันรอยด้านข้างมาให้ด้วยเบาะนั่งคันนี้ครับหุ้มหนังใหม่นะครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับฝาปิดเบาะหลังแต่งมีมีอ่าเบาะนั่งเดิมไม่พออ่าวินอ่าเบาะนั่งอ่าเบาะเบาะซ้อนด้านหลังเดิมมีมาให้ด้วยแล้วก็ไฟด้านท้ายเดิมสวยครับนี่ฮะต้องบอกว่ามีรอยขีดข่วนไม่น้อยตามการใช้งานนะครับ คันนี้ครับด้านหน้าคันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับยางด้านหน้าครับจาก Pirelli Rosso ทู สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับกระบอกโช้คสวยไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์คาลิปเปอร์เดิมนะฮะคันนี้มาพร้อมกับชุดการ์ดหม้อน้ำแต่งจากศูนย์ครับ <coughs> ขอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยนะครับชุดแฟริ่งด้านขวา สติ๊กเกอร์เดิมครับมีรอยขีดข่วนมาเล็กน้อยตามการใช้งานไม่มีแตกร้าวนะครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอตไลท์คู่หน้าหนึ่งคู่ครับรวมถึงชุด crash bar ด้านข้างเป็นของแต่งนะครับกันล้มด้านข้างเดิมยังอยู่ครับแข้งเครื่องสวยไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะครับพักเท้าด้านขวาครับยางเต็มขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งครับเนี่ยฮะ <coughs> จาก DAIVO ครับเป็นคาร์บอนแบบ slip-on มาฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้ นี่ขึ้นเร็วลงเร็วครับ นี่รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอนครับสวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับกรอบล้อด้านหลังครับยังคงเป็นสีเดิมนะฮะไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังอันนี้สภาพอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท้ายสั้นแต่งครับ เอ็ม เอ ดี รวมถึงไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนเอาละมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์นะครับเป็นชุดที่สองนะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีริ้วรอยนะฮะนี่ครับอันนี้มาพร้อมกับชุดตีนเป็ดด้านล่างแต่ง พักเท้าด้านซ้ายครับยางเต็มนะฮะคันเกียร์คันนี้ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องด้านซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับ crash bar สวยครับไร้ริ้วรอยครับฝาวาล์วสวย ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะนี่ครับ crash bar สวยครับข้างอ่าหน้าเครื่องฝั่งซ้ายอ่ะมาดูครับแห้งใสนะฮะตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมผัสด้านขวาก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคานี่ครับโคตรเบาเลยฮะแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับใครหาอยู่สับ Z เก้าร้อย SE คันนี้บอกเลยว่าโคตรเบาราคาดีมากๆหาอยู่รีบมาครับมาเจอกัน Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ